วันนี้นะครับเราจะมารีวิวที่สุดของโน้ตบุ๊กในปี สองพันยี่สิบสี่ กันนะครับ สุดในเรื่องของความแรงที่ให้มานะครับ เรียกได้ว่าแรงสุดเท่าที่โลกนี้จะมีให้ได้อีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ หรือจะเป็นที่สุดของเรื่องสเปคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแรมรอมหรือสเปคภายในทุกอย่างนะครับ เท่าที่จะให้ได้โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ใส่มาให้ครบ หรือจะเป็นที่สุดของวัสดุนะครับที่ทั้งเบากว่าแข็งแกร่งกว่า และเป็นรุ่นแรกของโลกที่ได้ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นที่สุดของราคาครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาททอน สิบ บาทนะครับใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กไว้เล่นเกมแบบขั้นสุด หรือทำงานหาเงินแบบขั้นสุดแล้ว budget ในการซื้อไม่ใช่ปัญหา ลองดู Lenovo Legion ไนน์ ไอ รุ่นนี้ไว้ได้เลยครับ เริ่มมาที่สเปคของ Lenovo Legion ไนน์ ไอ รุ่นนี้กันก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่านี่คือจุดเด่นมากๆของเขาเลยนะครับ รหัสของตัวนี้ครับจะเป็น สิบหก ไอ อาร์ เอ็กซ์ เก้า นะครับ เป็นแล็ปท็อปที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหารของแบรนด์ Lenovo เขาด้วยนะครับ ตัว ซี พี ยู ที่ให้มาครับ อันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับ เพราะว่าเป็น ซี พี ยู ที่แรงมากๆนะครับ Intel Core ไอ ไนน์ รหัส หนึ่งสี่เก้าศูนย์ศูนย์ เอช เอ็กซ์ นะครับ เป็น ซี พี ยู ที่แรงที่สุดณปัจจุบันนี้สำหรับแล็ปท็อปนะครับ มี core thread ทั้งหมดเนี่ยนะครับอยู่ที่ ยี่สิบหก core สามสิบสอง thread โดย P core หรือว่า core แรงเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด แปด core แล้วก็ E core หรือว่า core ประหยัดพลังงานเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สิบหก core นะครับ แล้วก็มีความสามารถในการ boost ค่า clock speed นะครับสูงสุดอยู่ที่ ห้าจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ ย้ำนะครับว่านี่คือ core thread แล้วก็ กิกะเฮิรตซ์ ของแล็ปท็อปไม่ใช่ ซี พี ยู ของ Desktop พี ซี นะครับ ตัวการ์ดจอที่ให้มาก็แรงเช่นเดียวกันครับ การ์ดจอตัวนี้เป็น NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ มี แรม อยู่ในการ์ดจอเนี่ยทั้งหมด สิบหก กิกแบบ จี ดี ดี อาร์ ซิก นะครับ คือฟังแค่การ์ดจอกับ ซี พี ยู นี่ก็ขนลุกกันแล้ว ในเมื่อมี ซี พี ยู ที่แรงขนาดนี้นะครับ การ์ดจอที่แรงขนาดนี้ แล้วระบบความร้อนเขาจะเอาอยู่ไหมนะครับ อันนี้บอกเลยครับว่าไม่ต้องห่วง เพราะเขามีพัดลมมาให้ในตัวเนี่ยครับทั้งหมด สาม ชุดนะครับ แล้วก็มีแผงระบายความร้อนนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกของโลกที่แล็ปท็อปมีการระบายความร้อนด้วยน้ำใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่า Legion Cold Front Liquid นะครับ ความดีงามของระบบความร้อนตัวนี้คือด้านในของท่อทองแดงเนี่ยนะครับเขาจะมีน้ำประหนึ่งว่าเป็นชุดน้ำปิดนั่นแหละที่เราเห็นในคอม แต่อันนี้คือย่อลงมาให้อยู่ในแล็ปท็อปได้นะครับ แล้วก็ตัวการ์ดจอครับ จริงแล้วการ์ดจอเนี่ยเป็นตัว ที จี พี ที่สูงมากๆอยู่แล้วก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ แต่พอมีระบบความร้อนแบบนี้ครับ คุณสามารถ boost การ์ดจอเขาเนี่ยให้สูงขึ้นไปกว่าเดิมได้อีกนะครับ ก็คือ ซี พี ยู กับการ์ดจอคุณสามารถ overclock ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะ overclock ให้ดูครับว่ามันทำได้ยังไง ง่ายมากๆนะ และ performance ที่ได้กลับมาครับ สูงสุดที่ผมเคยวัดได้คือดีขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากตัวระบบความร้อนตัวนี้ ในส่วนของตัวหน้าจอก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับ อย่างที่บอกว่านี่คือที่สุดของแล็ปท็อปถูกไหม หน้าจอที่ให้มาครับเป็นความละเอียด สามจุดสอง เค นะครับ แล้วก็ขนาดหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ สิบหก นิ้วนะครับ refresh rate สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ ค่า ดี ซี ไอ พี สาม เอส อาร์ จี บี Adobe อาร์ จี บี ทั้งหมดอยู่ใน range หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดเลย นั่นหมายความว่าถ้าคุณเป็นสายทำงานต้องการจอที่มันสีตรงมากๆ คุณจัดไปได้เลยครับ แล้วก็ถ้าเป็นสายเล่นเกมน่าจะ happy กว่าเดิมอีก เพราะว่า refresh rate เนี่ยให้มาสูงถึง หนึ่ง ร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ยังไม่พอครับค่าขอบเขตสีตัวนี้ที่มันดีมากได้ขนาดนี้หรือว่าความสว่างสูงระดับ หนึ่งพันสองร้อย nit เนี่ยมันเป็นเพราะ panel ที่เขาใส่มาให้ไม่เหมือนกับแล็ปท็อปทั่วไปครับนี่คือ panel แบบ mini แอล อี ดี คุณได้ทั้ง contrast ratio ที่สูงกว่าคุณได้ทั้งความสว่างที่สูงกว่าและ panel นี้คือ panel แห่งอนาคตครับที่ Lenovo เขาใส่มาให้นะครับในส่วนของตัว RAM แล้วก็ตัว storage นะครับตัวนี้ก็จัดเต็มไม่แพ้กันนะครับด้านในให้ RAM มา หกสิบสี่ กิกเลยเดิมๆโรงงานไม่ต้อง custom เพิ่มนะครับแล้วก็เป็น RAM แบบ ดี ดี อาร์ ไฟว์ Dual Channel bus สูงสุดอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์นะครับตัว storage นะครับตัวนี้ความเร็ว storage คือเวอร์วังมากความเร็วของ storage ด้านในเนี่ยนะครับสูงสุดที่เราวัดได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย เมกะไบต์ per sec เร็วกว่า เอส เอส ดี ที่เราใช้อยู่ทั่วๆไปเนี่ยประมาณ สามถึงสี่ เท่าได้เลยนะครับความเร็วสูงมากๆแล้วก็ความจุที่ให้มาก็คือสองเทราไบต์ก็ยังใช้งานได้ครบอยู่เหมือนเดิมดังนั้นคนที่ต้องการแล็ปท็อปที่มีความจุที่เยอะเร็วแล้วก็แรมแบบที่ไม่ต้อง custom ใดๆแล้วเนี่ยนะครับตัวนี้ถือว่าจัดเต็มมากๆนะครับในส่วนของตัวแบตเตอรี่ด้านในนะครับอันนี้ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันเพราะว่าเขาให้แบตเตอรี่มาความจุ เก้าสิบเก้าจุดเก้า วัตต์ hour มากกว่าแล็ปท็อป gaming ทั่วๆไปเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยและ fast charge ที่เป็นจุดเด่นของ Lenovo ตัวนี้ยังมีมาให้และแม้ว่าแบตเตอรี่เขาจะอึดขึ้นขนาดนี้นะแต่ความเร็วในการชาร์จเนี่ยครับยังอยู่ในระดับท็อปเหมือนเดิมคือชาร์จจากศูนย์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาแค่ สามสิบ นาทีเท่านั้นและถ้าคุณจะเอาศูนย์ถึงร้อยให้เต็มใช้เวลาแค่ แปดสิบ นาทีเพราะฉะนั้นนะครับขณะที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับเขาจะมีอะแดปเตอร์ชาร์จมาให้ สอง อันนะครับอันนึงก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จสำหรับใช้งาน full load ก็คือ สามร้อยสามสิบ วัตต์อันเล็กๆนะครับแบบ gallium nitride ด้วยนะครับแล้วก็เป็นอีกอันนึงครับหนึ่งร้อยสี่สิบ วัตต์แบบ ยู เอส บี ซี พร้อมสำหรับการพกพาไปข้างนอกนะครับวัสดุของฝาหลังแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยครับจะเป็นวัสดุแบบอลูมิเนียมแล้วก็ความพิเศษคืออยู่ตรงลายตรงนี้ครับตรงนี้คือลาย Forged Carbon นะครับซึ่งตรงลายตรงนี้ครับถ้าเรามองไปเนี่ยมันเหมือนจะเป็นแค่ชิ้นเดียวเนาะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับด้านในตรงนี้ทำมาทั้งหมด แปด ชั้นนะครับสวยกว่าเบากว่าแล้วก็แข็งแรงมากกว่าปกติถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยังไม่พอครับตรงรอบตัวที่เราเห็นอยู่เนี่ยครับมีไฟ อาร์ จี บี อยู่หมดเลยนะครับสามารถไป custom ไฟ อาร์ จี บี นะครับทั้งจากตัวโลโก้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวไฟคีย์บอร์ดได้ใน Lenovo Vantage ด้วยนะครับทีนี้พามาดูพอร์ตการเชื่อมต่อของ Lenovo Legion ไนน์ ไอ กันนิดหนึ่งเพราะว่านี่คือจุดเด่นของเขาอีกเช่นเดียวกันนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อด้านหลังนะครับก็มีให้เล่นเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ต LAN นะครับซึ่งเป็น LAN แบบ สองจุดห้า กิกะบิตนะครับพอร์ต ยู เอส บี เอ นะครับแบบ High Speed Data นะครับพอร์ต Thunderbolt นะครับซึ่ง Thunderbolt เนี่ยมีทั้งหมด สอง พอร์ตเลยนะครับถัดมาก็จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แล้วก็พอร์ตชาร์จนะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่ให้มาเนี่ยนะครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ด้วยนะต่อจอ refresh rate สูงๆในระดับ สี่ เค หรือ หก เค ได้นะครับเป็นพอร์ตที่พร้อมใช้งานทุกอันแล้วก็สุดท้ายจะเป็นพอร์ตชาร์จของ Lenovo เขาซึ่งพอร์ตชาร์จตัวนี้ครับรองรับไฟได้สูงสุดถึง สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับเวอร์วังมากนี่คือพอร์ตข้างหลังนะแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของตัวระบายความร้อนที่เป่าลมออกนะครับฝั่งด้านขวามือนะครับก็จะเป็นพอร์ตที่เราใช้งานกันบ่อยๆนะครับแล้วก็ความเร็วเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงเท่ากับพอร์ตด้านหลังเนาะก็จะเป็นความเร็วแค่ ห้า Gigabit per sec เท่านั้นนะครับมีทั้ง Type A แล้วก็ Type C นะครับพร้อมใช้งานได้เลยนะครับแล้วก็รองรับฟีเจอร์อย่างเช่นถ้าเราเสียบทิ้งไว้แล้วเราปิดโน้ตบุ๊กมือถือก็ยังเสียบชาร์จอยู่อ่าอันนี้ดีมากนะครับแล้วก็มีปุ่ม Electronic Shutter อยู่นะครับอยู่ตรงนี้นะถ้าเราลองดูตรงหน้าจอของ Windows นะเดี๋ยวผมสไลด์ให้ดูจากปุ่มข้างล่างนี้เห็นไหม เปิดปิดกล้องเว็บแคมได้เลยจากปุ่มด้านข้างตรงนี้ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับฝั่งด้านซ้ายมือนะครับนี่เป็นพอร์ตที่ creator อย่างเราต้องการมากๆนะครับนั่นก็คือ card reader นะครับพอร์ต card reader แบบ สามจุดศูนย์ ให้มานะครับนั่นหมายความว่าคุณสามารถใช้ card reader ที่ใช้ในการถ่ายงานแบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนี่เป็นแบบตัว full size ด้วยนะไม่ใช่แบบตัวเล็กนะเสียบปุ๊บขึ้นเลยครับโคตรเร็วนะครับแล้วก็ความเร็วสูงสุดที่รับได้เนี่ยเพียงพอสำหรับการ์ด วี หกสิบ หรือ วี เก้าสิบ แบบสบายๆไม่ได้เป็นแบบ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ด้วยนะเป็น card reader สามจุดศูนย์ครับแล้วก็ด้านบนครับนี่เอาไว้มอนิเตอร์ผ่านหูฟังนะครับสามารถเสียบสายหูฟังที่ยังเป็นแบบ gen เก่าอยู่อย่างเช่น สามจุดห้า มิลลิเมตรแบบนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นี่คือพอร์ตการเชื่อมต่อที่ Lenovo Legion ไนน์ ไอ ให้มาแล้วก็ครบมากๆนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่อยากคุยก็จะเป็นตัวคีย์บอร์ดที่เขาให้มาเพราะว่าคีย์บอร์ดของเขาเนี่ยมีความพิเศษตรงที่เราสามารถที่จะ custom ไฟ อาร์ จี บี ได้แบบละเอียดมากๆนะครับตัวนี้ custom ได้ในแต่ละปุ่มเลยไม่ต้องมาเหมารวมกันอยากจะ custom แบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณแล้วก็ในกล่องตอนที่เราซื้อมาครับเขาจะมีกล่องเล็กๆอันนี้มาให้เราสามารถที่จะ custom keycap ของเราได้ด้วยแล้วก็ไม่ได้ให้มาแค่อันเดียวครับให้มาแบบเยอะมากๆนะครับมากจนแบบโหตกใจอะว่าพี่จะให้อะไรมาเยอะขนาดนี้ใครอยากจะเอาไป custom ปุ่มใดๆจัดการได้เลยครับตัวนี้มีมาให้ในกล่องในเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับนี่คือสเปคแล้วก็หน้าตาของเขานะครับในส่วนของตัวปุ่มที่สามารถ custom ได้แล้วนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็จะเป็นตัวตำแหน่งปุ่มของเขานะครับด้านบนตรงนี้เขาจะเอาไว้เป็นที่สำหรับตัวดูดอากาศเย็นเข้าไปแล้วก็ระบายออกด้านหลังนะครับซึ่งดูดอากาศเนี่ยดูดได้ทั้งข้างบนแล้วก็ดูดได้ทั้งข้างล่างนะครับคือมีร่องเนี่ยเซาะมาให้อากาศไหลเวียนเข้าไปได้เยอะแล้วก็มีตัวรองดูดอากาศเข้าไปค่อนข้างเยอะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งไฟ อาร์ จี บี วนๆรอบๆอยู่นะครับในส่วนของไฟ อาร์ จี บี ที่เรา custom ได้นะครับก็สามารถ custom ได้เยอะมากๆนะครับจากการที่เรากด เอฟ เอ็น ตรงนี้นะครับ เอฟ เอ็น เนี่ยนะครับสั่งงานได้หลายแบบนะปรับรอบพัดลมก็ได้นะครับจะเปลี่ยนโหมด performance ของโน้ตบุ๊กก็ได้หรือจะเปลี่ยนไฟคีย์บอร์ดแบบนี้ก็ได้นะครับวิธีการเปลี่ยนนะครับก็กด เอฟ เอ็น ค้างไว้นะครับปุ่มไหนที่เราสามารถออกคำสั่งกับ เอฟ เอ็น ได้เนี่ยนะครับเขาจะสว่างขึ้นมาปุ่มไหนที่กดแล้วไม่มีผลเขาจะดับลงไปเราจะเปลี่ยนไฟนะครับเราก็กดเลือกได้จากนี้นะครับแล้วก็มีให้เปลี่ยนเนี่ยทั้งหมดหกโปรไฟล์แล้วแต่เราจะไป save นะครับหรือว่าถ้าอยากจะปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมก็ไปปรับแต่งได้ใน Lenovo Vantage ซึ่งเป็นแอปของเขานะครับในนั้นทำได้เยอะมากๆคุณลองสังเกตดูนะมันไม่ได้มีแค่กับตัวคีย์บอร์ดนะมีไฟล้อมรอบเลยครับคือถ้าคุณเป็นสาย gaming แล้วชื่นชอบโน้ตบุ๊กที่มีไฟ อาร์ จี บี หลายๆโซน custom ได้เยอะตัวนี้ถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะครับหรือถ้าเป็นสายทำงานนะครับไม่ชอบไฟที่มันเยอะๆเลยอ่ะพี่ทำไงได้บ้างปิดได้ครับอย่างผมว่าผมเวลาผมทำงานผมชอบมืดๆเนาะเนี่ยผมก็ปิดเลยทั้งตัวก็จะไม่มีไฟ อาร์ จี บี เลยก็โอเคใครจะอยู่สายไหนก็เลือกได้เลยตามสบายนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับตัวสเปคแล้วก็หน้าตารวมถึงจุดเด่นของแล็ปท็อปรุ่นนี้นะครับว่าแบบเออเขาเป็นยังไงบ้างนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับที่อยากจะชมสำหรับตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็คือเรื่องของตัว trackpad นะครับผมเล่นโน้ตบุ๊กเล่นเกมมาเยอะมากแล้วก็ส่วนใหญ่ trackpad มักจะใช้งานจริงไม่ค่อยได้แต่รุ่นนี้ไม่ใช่คือ trackpad ตรงนี้ครับเขาทำมาให้มันเหมือนกับตัวกระจกนะครับ feeling การแตะ feeling การ touch feeling การกดคือพรีเมียมมากนะครับมันเหมือนกับแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กทำงานครับใครที่ชอบทำงานกับ trackpad นะครับหรือว่าลืมเอาเมาส์ไปนะครับแล้วคิดว่า trackpad มันใช้งานจริงลำบากนะตัวนี้ใช้งานได้ดีมากๆนะครับถัดไปนะครับที่อยากพูดคุยเป็นเรื่องของการใช้งานจริงทั้งการทำงานด้านการตัดต่อวิดีโอระดับ โฟร์ เค นะครับทั้งการทำ motion graphic นะครับหรือจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับรูปภาพ อย่างเช่นการ export ภาพนิ่งเยอะๆเฮ้ยมันจะไวไหมนะครับหรืออีกงานหนึ่งครับซึ่งเขาเก่งเหมือนกันก็คือการเล่นเกมนะครับเฮ้ยแล็ปท็อปราคาแสนเจ็ดเล่นเกมสู้คอมตัวใหญ่ๆได้ไหม frame rate ที่เขาทำได้จะสูงแค่ไหนนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบให้นะครับเริ่มจากการทำงานก่อนเลยแล้วกันนะครับการทำงานเนี่ยนะครับวิดีโอ โฟร์ เค กับโน้ตบุ๊กราคาแสนเจ็ดผมว่าเป็นเรื่องปกติมากๆนะครับแต่เดี๋ยวให้ดูความเร็วแล้วกันว่าถ้าเราเสียบสายกับถอดสายออก ซึ่งการถอดสายเวลา render วิดีโอเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นการลด performance ลงไปอะไรเงี้ยมันจะต่างกันแค่ไหนเผื่อว่ามันมี worst case ว่าคุณจะต้องเอาแล็ปท็อปออกไปทำงานนอกบ้าน หรือลืมเอาอะแดปเตอร์ชาร์จไปเฮ้ยมันเป็นยังไงนะครับอ่ะโปรเจกต์แรกนะครับที่เราใช้ในการทดสอบก็จะเป็นวิดีโอของพวกเราเลยนะครับเป็นวิดีโอระดับ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับตัดต่อบน Premiere Pro นะครับความยาวโปรเจกต์ประมาณ สิบห้า นาทีนะครับครั้งแรกของการทดสอบครับเราเอาอะแดปเตอร์ชาร์จเสียบเข้าไปนะครับเพื่อได้ว่าได้ performance ที่มันดีที่สุดนะครับและเวลาในการ export โปรเจกต์นี้นะครับจะอยู่ที่ หก นาทีกับอีก ยี่สิบห้า วินะครับแล้วก็ใช้เวลาอีกนิดนึงนะครับในการ encoding เพื่อจะเปิดโปรเจกต์ได้นะครับถือว่าดีมากๆนะครับคือโปรเจกต์ สิบห้า นาที ใช้เวลาในการ render ครึ่งหนึ่งของโปรเจกต์นี่ก็ถือว่าไวโคตรๆแล้วนะครับการทดสอบถัดมานะครับเราได้ลองถอดสายชาร์จของโน้ตบุ๊กออกนะครับเพื่อได้ไปดูว่าโอเคใช้ไฟจากตัวเครื่องเนี่ยจะเร็วแค่ไหนนะครับแล้วเวลาในการ Export ครับเพิ่มมาแค่นิดเดียวเท่านั้นครับใช้เวลาในการ Export ทั้งสิ้น เจ็ด นาทีกับอีก ยี่สิบห้า วินาทีนะครับแล้วก็ความร้อนที่ออกมาน้อยลงด้วยนะครับเอ่อแบตเตอรี่ที่ลดไปในการ Export โปรเจกต์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับก็ถือว่าสามารถใช้งานหนักๆข้างนอกบ้านได้ อย่างเช่นสายตัดต่อวิดีโอ โฟร์ เค แล้วลืมเอาที่ชาร์จไปนะครับโปรเจกต์ถัดมานะครับที่เราใช้ในการทดสอบน้องเขาก็จะเป็นโปรเจกต์ Full เอช ดี หกสิบ เฟรมบนโปรแกรม Premiere Pro นะครับความยาวโปรเจกต์เนี่ยอยู่ที่ สิบห้า นาทีนะครับถ้าเสียบสายชาร์จนะครับจะใช้เวลาในการ Export โปรเจกต์นี้ไปทั้งหมด สาม นาทีกับอีก สามสิบเจ็ด วินะครับแล้วก็ถ้าไม่เสียบสายชาร์จครับก็จะใช้เวลาไปทั้งสิ้น สี่ นาทีกับอีก สามสิบสี่ วินะครับถ้าเราลองสังเกตดูนะ ตอนที่เราตัดต่อวิดีโอแล้วก็ Export ออกมาเนี่ยครับใน โฟร์ เค หกสิบ เนี่ยความเร็วของการ Export จะครึ่งหนึ่งของตัวคลิป แต่ถ้าเป็น Full เอช ดี หกสิบ จากครึ่งหนึ่งจะเหลือแค่ หนึ่ง ใน สาม เท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าคุณทำงานด้วยโปรเจกต์ที่มันยาวกว่านี้มากๆ แล้วเวลาในการ Export คือโคตรสั้นเลยนะครับอีกหนึ่งงานนะครับที่เหมาะสำหรับแล็ปท็อปตัวนี้มากๆ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนที่ทำงานด้านนี้อยู่เนี่ยครับต้องการคอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปแรงๆ ไปใช้งานนะครับนั่นก็คืองาน After Effects นะครับหรือว่าการทำ Motion ทรี ดี นั่นเองนะครับเอ่อโปรเจกต์ที่เรามาครับเป็นโปรเจกต์ที่ละเอียดแล้วก็ซับซ้อนมากๆนะครับความยาวของตัวโปรเจกต์เนี่ยแค่ สิบห้า วินะแต่ว่า layer นี่คือเป็นร้อยเป็นพันเลยนะครับเป็นโปรเจกต์ที่สำหรับผมคือใหญ่สุดแล้วเท่าที่เคยใช้งานมาก็เลยเอามาทดสอบให้กับเพื่อนๆได้ดูกันนะครับความเร็วของการ Export ครับตอนที่เราเสียบสายอยู่เนี่ยครับจะใช้เวลาไปทั้งสิ้น เก้า นาทีกับอีก เจ็ด วินาที นี่คือโปรเจกต์แค่ สิบห้า วินะแต่มันละเอียดมากๆไงมันเลยใช้เวลาในการ Export นานเอาเป็นว่าใครจะไปทำงานด้าน เอ อี จัดไปได้ แล้วก็โปรเจกต์นี้ครับเช่นเดิมเราลองถอดสายดูนะครับแล้วก็ลองกด Export จากเดิม เก้า นาทีกลายเป็น สิบหก นาทีกับอีก ยี่สิบสาม วิคุณลองดูเวลาที่มันห่างกันนะอย่างตะกี้เราตัดต่อ โฟร์ เค ห่างกันแค่ สอง นาที สาม นาทีเงี้ยแต่นี่ครับ After Effects ห่างกันโหเกือบเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะบ่งบอกได้เลยครับว่าโปรเจกต์ที่เรามาใช้ในการทดสอบเนี่ยหนักแค่ไหนแล้วน้องเขาเอาอยู่ไหมนะครับส่วนอีกการทดสอบหนึ่งครับอันนี้ก็เป็นสายช่างภาพแล้วนะครับช่างภาพครับ Export รูปภาพนะครับเป็นไฟล์ RAW นะจำนวน สี่ร้อย ภาพในโปรแกรม Lightroom นะครับถ้า เราเสียบสายนะครับจะใช้เวลาในการ Export รูปภาพไฟล์ RAW สี่ร้อย ภาพเนี่ยไปทั้งหมด สอง นาทีกับอีก ห้าสิบเอ็ด วินะครับถ้าไม่เสียบสายชาร์จนะครับจะใช้เวลาในการ Export ทั้งสิ้น ห้า นาทีกับอีก ยี่สิบหก วิแล้วก็ทั้งหมดเป็นไฟล์ RAW ด้วย อันนี้ยังถือว่าเร็วอยู่นะครับแต่ว่าแบตเตอรี่ที่ลดไปครับถ้าไม่ได้เสียบสายนะลดไปแค่ แปดเปอร์เซ็นต์เท่านั้นในการทดสอบนี้นะครับเอาเป็นว่าคุณโอเคไหมกับแบตเตอรี่ที่ลดไป แล้วก็ความเร็วที่ทำได้ ซึ่งในฐานะคนที่ทำงานด้านการตัดต่อวิดีโอเป็นหลักนะครับแล้วก็ทำ เอ อี บ้างนะครับแต่งรูปภาพบ้าง ความเร็วระดับนี้เป็นความเร็วในรูปแบบของคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะราคาเป็นแสน แล้วแล็ปท็อปหรือว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันราคาแสนกว่าบาท มันทำงานได้ใกล้เคียงกัน ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องทำงานด้านนอก แล้วก็ต้องการโน้ตบุ๊กสักตัวหนึ่งที่มันแรงพอในระดับคอมพิวเตอร์แล้วแบบไปไหนมาไหนกับคุณได้ หรือมีเหตุที่จะต้องไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนี่ยครับคุณเอาไปได้เลย แล้วตะกี้เราลองให้ดูแล้วว่าถ้าไม่ได้มีไฟจ่ายเข้าไป ซึ่งแล็ปท็อปหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กที่มันต้องต้องแบบใช้สเปคแรงมากๆครับเวลามันไม่มีไฟเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่นะคือมันจะดอยมากๆ บางครั้งอะ render งานอะไม่ทันจบโปรเจกต์ด้วยซ้ำแบตหมดซะก่อนขนาดแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยบางทีใช้งานได้แค่ชั่วโมงนึงก็หมดละตัวนี้แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ render งาน โฟร์ เค ค้างไว้ผมลองแล้วนะอยู่ได้เนี่ยประมาณชั่วโมงกว่าๆเลย นั่นคือการทำงานที่ไม่ได้มีไฟหล่อเลี้ยงใช้แบตในตัวนะครับแล้วก็ความร้อนที่เกิดขึ้นครับสำหรับส่วนตัวผมนะความร้อนอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แล้วก็ร้อนน้อยมากๆนะครับซึ่งถ้าคุณยังไม่พอใจหรืออยู่ในห้องแอร์ที่คิดว่าดันไปได้อีกคุณสามารถไป overclock เพิ่มเติมได้อีกจากใน Lenovo Vantage ของเขาซึ่งเดี๋ยวทำให้ดูว่าทำยังไงนะครับอีกหนึ่งการใช้งานนะครับที่ผมกับทีมงานไปลองมาก็จะเป็นเรื่องของการเล่นเกมระดับสูงเวอร์ๆนะครับเกมบ้านๆเกมออนไลน์เนี่ยเราไม่ต้องคุยอยู่แล้วยังไงมันก็ลื่นยังไงก็สบาย ผมลองนะครับกับเกม Forza เป็นเกมแรกเพราะว่าเกมนี้คือเกมที่พวกเราเล่นกันอยู่บ่อยมากๆนะครับ setting ที่เราปรับคือ setting แบบ Ultra กราฟิก Ultra ครับ frame rate เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับเรียกได้ว่าลื่นหัวแตกสำหรับเกม Forza สี่ ใครจะซื้อไปเพื่อเล่น Forza คุณปรับ setting เป็น Ultra ได้เลยครับสบายหายห่วงนะครับกับอีกแนวหนึ่งนะครับที่แบบไม่อยากจะเสพภาพสวยๆแบบ Forza สี่ อยากจะได้ frame rate เยอะๆ อย่างเช่นเกมแนวแบบ เอฟ พี เอส หรือว่าเกมแนวแบบ Survival อย่างเช่น พับ จี Mobile อย่างนี้นะครับ พับ จี Mobile ทีมงานผมไปลองมานะ ถ้าเราต้องการ frame rate สูงเวอร์ๆอย่างเช่นปรับกราฟิกเป็น Very Low นะครับแล้วก็เปิดภาพให้มันเป็นแบบ Full เอช ดี frame rate สูงสุดที่เรา boost ขึ้นมาได้เนี่ยนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อยู่ประมาณนี้เข้า fight หนักๆเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เฟรม นี่คือโน้ตบุ๊กที่เล่นในระดับแบบเกือบๆสองร้อย frame rate ได้ในเกม พับ จี Mobile แล้วก็ถ้าเราปรับจอให้เป็น สามจุดสอง เค ต่ำที่สุดที่เราเล่นได้คือ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรม พลังดิบล้วนๆ อันนี้คือบอกเลยครับว่าพลังดิบล้วนๆ ได้แค่นี้ถือว่าโหดมากๆ แล้วอุณหภูมิที่ขึ้นมาครับคือน้อยมาก เล่นเกม พับ จี Mobile อ่ะอุณหภูมิหน้าตัวเครื่องเนี่ยอยู่แค่ประมาณแบบ สี่สิบสามถึงห้าสิบ องศาเท่านั้น คือเอาเรื่องมากนะครับ อีกเกมหนึ่งนะครับที่ไปลองมาก็จะเป็นเกม Cyberpunk นะครับ Cyberpunk เนี่ยนะครับเราปรับกราฟิกเป็น High นะครับ เปิด ดี แอล เอส เอส แล้วก็เปิด Ray Tracing ผลลัพธ์ที่ได้ครับ ถ้ากราฟิกเป็น Full เอช ดี และเปิด Ray Tracing ด้วยนะ frame rate ที่ได้เนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า เฟรม เยอะนะสำหรับโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งนะครับ เข้าเมืองนะครับ frame rate อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ นะครับ แล้วก็ขับรถครับจะอยู่ที่ แปดสิบจนถึง หนึ่งร้อย เฟรมนะครับ ถ้าเราปรับกราฟิกเกมนี้ให้เป็น สอง เค frame rate ที่ได้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ และถ้าเราปรับกราฟิกเป็น สามจุดสอง เค หรือว่า maximum ของหน้าจอตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ เฟรมนะครับ อีกเกมหนึ่งครับที่ไปลองมาก็จะเป็นเกม Apex Legends นะครับ Apex Legends ครับปรับกราฟิกเป็น Very High นะครับ frame rate นะครับในระดับ Full เอช ดี เนี่ยจะอยู่ที่ ส องร้อยห้าสิบ เฟรม สอง เค จะอยู่ที่ สองร้อย เฟรม และ สามจุดสอง เค ครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เฟรม เป็นเกมที่กราฟิกเนี่ยไม่ได้ใช้เยอะมากนะ แล้วเราก็ปรับเป็นกราฟิกเป็น very high แล้วด้วยสาย เอฟ พี เอส ครับ ต่อให้คุณปรับ สามจุดสอง เค อะ frame rate ที่ได้ยังเกิน refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ของหน้าจอเลย ดังนั้นซื้อไปได้นะครับเพื่อเล่นเกม Apex แบบปรับสุดนะ ประมาณนี้สำหรับการทดสอบการเล่นเกมนะครับ ใครจะซื้อไปเพื่อเล่นเกมระดับสูงเวอร์ๆผลลัพธ์ที่ได้เป็นแบบนี้คุณโอเคไหมสำหรับผมแล้วเนี่ยทำงานได้ขนาดนี้เล่นเกมได้ขนาดนี้มันสุดแล้วครับ เท่าที่โลกนี้จะให้ได้สำหรับโน้ตบุ๊กที่แรงในระดับที่พกพาไปไหนมาไหนได้นะครับอย่าลืมนะครับว่านี่คือโน้ตบุ๊กนะไม่ใช่คอมพิวเตอร์ใหญ่ๆนะได้แค่นี้ถือว่าโคตรโหดแล้วนะครับทีนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยากพูดคุยเป็นเรื่องของการใช้งานแบตเตอรี่เพราะว่าตัวนี้ให้แบตเตอรี่มาเยอะมากๆนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้า วัตต์ hour นะครับซึ่งถ้าเราไปใช้งานทั่วไปนะครับเช่นเปิดดูวิดีโอ โฟร์ เค หรือว่าทำงาน สอง หน้าจอ หรือพิมพ์อีเมลตอบกับลูกค้าอะไรเงี้ยครับที่ผมไปลองกับทีมงานมานะจะสามารถใช้งานได้เนี่ยประมาณ สี่ ชั่วโมงต่อแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็คือเราเปิดแสงสว่างประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเปิดเสียง ห้าสิบ แล้วก็ดูหนังฟังเพลงทำงานไปได้ สี่ ชั่วโมงอึดมากสำหรับโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสายเล่นเกมนะแต่ถ้าคุณเอาไปใช้งานหนักๆ เช่นเล่นเกมนะครับอย่าง พับ จี Dota ทู Valorant อย่างพวกเราอย่างเงี้ยครับที่มันแบบอยู่ในระดับที่แบบกินแบตมากๆนะแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะอยู่ได้ประมาณแบบ ห้าสิบ นาทีจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงนะครับอยู่ที่ว่าเกมที่คุณเล่นเนี่ยคุณปรับกราฟิกระดับไหนอยู่ด้วย ซึ่งถือว่ากินแบตค่อนข้างเยอะเหมือนกันสำหรับการใช้งานหนักๆ แต่ข้อดีเลยคือเวลาใช้งานหนักๆแล้วเนี่ยครับ performance drop ไม่ค่อยเยอะมาก แต่ดีสุดสำหรับการเล่นเกมหรือ export video ก็คือจะต้องมีปลั๊กเสียบสายไฟไปหล่อเลี้ยงอยู่เพราะว่าด้านในเนี่ยครับใช้ไฟเยอะด้วยสเปคที่มันแรงแบบนี้ด้วย อันนี้เล่าให้ฟังนะครับว่าเออแบตเขาใช้งานได้ประมาณนี้คุณโอเคไหมสำหรับการใช้งานทั่วๆไปนะครับทีนี้อีกหนึ่งเรื่องครับที่ผมอยากให้คนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อหรือซื้อไปแล้วเนี่ยครับได้เห็นก็คือการปรับแต่งผ่าน Lenovo Vantage นะครับซึ่งในนี้นะครับเราสามารถเช็คค่าต่างๆนานาได้แบบเบื้องต้น แล้วก็มาเปิดปิดนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นของเราได้นะครับเช่นตัวไฟ อาร์ จี บี นะครับ Custom Profile สีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็มา Custom ในนี้ได้ แต่ว่ามีจุดหนึ่งครับที่ผมชอบมากๆก็คือการ Overclock ครับการ Overclock ตัวเครื่องให้มันแรงขึ้นหรือว่าปรับประสิทธิภาพให้มันสูงขึ้นเนี่ยนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยมาทางฝั่งด้านขวามือนะครับก็คือจะมีคำว่า Legion Edge แล้วก็มีตัว เอ ไอ Engine Plus ของเขาอยู่นะครับด้านในของเขาเนี่ยนะครับจะมีชิป เอ ไอ ที่เรียกว่า เอ ไอ Chip แอล เอ ทรี พี นะครับซึ่งตัวชิป เอ ไอ ตัวนี้เนี่ยครับจะเข้ามาช่วยเหลือเรื่องของการ balance พลังงานนะครับหรือว่าปรับโหมด refresh rate หน้าจอให้เราได้นะครับทีนี้โหมดในการใช้งานนะครับจะมีหลายโหมดมากๆนะครับจะมี balance นะครับ performance quiet แล้วก็ custom mode นะครับให้ง่ายเลยนะเพื่อนๆกด เอฟ เอ็น ครับแล้วก็ไปที่คำว่า Q เห็นไหมเนี่ย เอฟ เอ็น Q แล้วเราก็เลือกโหมดเอาครับ อันนี้ก็จะเป็นโหมด Quiet นะครับ พัดลมก็จะทำงานเบานะครับ แต่ว่า Performance ก็จะ drop ลงไปนิดนึงนะ นี่ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นโหมด Auto นะครับ ซึ่ง Auto นี่แหละเราจะใช้ชิป เอ ไอ หรือว่าตัวซอฟต์แวร์ของเขาเนี่ยครับในการเลือกว่าแบบเราจะเปลี่ยนเป็นโหมดไหนอะไรยังไง ซึ่งเปลี่ยนไวมากนะครับ และถ้าเราเสียบสายชาร์จ เขาจะเปิดโหมดเพิ่มเติมได้อีกนะครับ นี่ อันนี้ขออนุญาตเสียบให้ดูเลยนะ จึ๊บ นี่ เสียบสายชาร์จเสร็จปุ๊บครับ กด Q ปุ๊บ นี่เป็นโหมด performance นะครับ โหมด performance เนี่ยนะครับ มันจะมีแบบสีแดงๆอยู่นี้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งจุดที่ใช้ในการดูก็คือตรงปุ่มนี้นะ ปุ่ม power เขานะ Quiet จะเป็นสีฟ้า Auto จะเป็นสีขาว โหมด performance จะเป็นสีแดง ทีนี้ตรงโหมด performance นี่แหละนะครับ ผมจะพาเพื่อนๆมาดูตรง จี พี ยู overclock กัน ปุ๊บ เห็นไหม กดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเจอคำว่า overclock advanced setting ในนี้ครับเราสามารถปรับเรื่องตัวการ์ดจอ แล้วก็ปรับเรื่องของตัว วี แรม ได้ ถ้าเป็นสายเล่นเกมที่ใช้การ์ดจอเยอะๆ frame rate เห็นผลต่างแน่นอน หรือเป็นสาย render วิดีโอเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยครับเราอยาก render ให้มันไวขึ้นมากๆ สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีเนี่ยนะครับ กดเปิดตรงนี้เห็นผลเลย อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูนะ นี่ เปิดไปเลยครับ ให้สุดไปเลย ไม่ต้องห่วงครับ ของเขาดีครับ กดปิดนะ เดี๋ยวมันจะถามว่า save ไหม เรา save ไปเลยครับ โอเค ทีนี้หลังจากที่เรา save โปรไฟล์ จี พี ยู overclock เสร็จแล้วนะครับ ให้มาดูตรงนี้ครับ นี่ มาแตะตรง วี แรม ของการ์ดจอเนี่ย เราจะเห็นเลยครับว่าการ์ดจอเนี่ยตรงเนี้ย NVIDIA GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์ห้าศูนย์ เนี่ยนะครับ โดน boost หรือว่าโดน overclock ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ขึ้นมาถึงที่ เก้าจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เลยนะครับ อันนี้คือเราลองให้ดูนะครับว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ overclock การ์ดจอของเราขึ้นมาได้นะครับว่าแบบเฮ้ยอยากทำแบบนี้ไหม ถ้าอยากทำทำได้นะครับ ส่วนอีกหน้าหนึ่งนะครับของตัว Lenovo Vantage ที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้เห็นกันก็คือตัวนี้ครับ Power Setting นะครับ Power Setting เนี่ยบางท่านชอบที่จะเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมาแล้วแบบทำงานเลยใช่ไหมครับ มากดเปิดได้ในนี้ หรือว่าบางคนนะครับชอบใช้งานฟีเจอร์ Always on ยู เอส บี นะครับ ก็คือเราสามารถจะเสียบชาร์จอะไรสักอย่างหนึ่งกับตัวโน้ตบุ๊กไว้อะครับ แล้วเราปิดเครื่องหรือ flip หน้าจอแต่ device เครื่องนั้นนะยังชาร์จอยู่ เช่นมือถือหรือ power bank หรือหูฟังอะไรเงี้ยครับ โดยการเสียบไว้กับข้างๆเครื่อง มันสามารถ setting ได้ แล้วก็ตรงนี้ก็ยังสามารถมาเปิดได้อีกครับว่า เอ้ย ถ้าแบตเตอรี่ของเครื่องเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยครับ ให้เขาจัดการให้ไหมนะครับ เห็นไหมถ้าเกิดว่าเครื่องแบตเตอรี่เหลือน้อย ไม่ต้องชาร์จให้กับ device อื่นนะ ให้เก็บแบตโน้ตบุ๊กไว้อย่างเงี้ยครับ ก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ เนี่ยเขาจะบอกไปเลย ทั้งตัวด้านข้าง ทั้งตัวซ้ายขวา นี่ดี อันนี้ดีเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการใช้งานที่น่ารัก แล้วก็ใครที่ซื้อไปแล้วนะ ลอง setting สองอย่างนี้ หนึ่งก็คือไปตั้งค่านะครับใน จี พี ยู overclock นะครับปรับทุกอย่างให้มันสุดได้เลยนะครับ ถ้าปรับสุดปุ๊บทุกอย่างแรงขึ้นเยอะมากนะครับสองก็คือไปตั้งค่าพวกแบตเตอรี่นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆด้านล่างนะครับ ถ้าตั้งค่า สองอย่างนี้เสร็จแล้ว ผมบอกเลยว่าชีวิตคุณดีขึ้นมากๆนะครับ ส่วนคนที่ชื่นชอบการ custom ไฟ อาร์ จี บี ในนี้ก็สามารถ custom ตัว อาร์ จี บี ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่หน้า custom ไหมเห็นไหมคือมัน custom เป็นปุ่มๆได้เลยครับ ดูดิ คุณอยากให้ปุ่มนี้เป็นสีอะไร มุมมองยังไง custom ได้ ผมยังไม่เคยเจอโน้ตบุ๊กที่แบบว่า custom แยกเป็นปุ่มๆได้เลยนะ ตัวนี้ custom แยกเป็นปุ่มได้ และถ้าอยาก custom มากกว่านั้นอีก เป็นแบบฮาร์ดแวร์ก็ใช้อุปกรณ์ภายในกล่องที่เขาให้มาของ Legion ถ้าอยากแบบว่าเอ้ย custom ไฟแล้วอยาก custom ตัวด้วยนี่ครับ แล้วแต่พี่จะ custom เลยครับอืมนี่คือฮาร์ดแวร์ที่แบบว่าเขาไม่จำเป็นต้องใส่ให้เราก็ได้อะแต่เขาใส่มาให้ แล้วก็มีผ้าเอาไว้รองผ้าเอาไว้เช็ดมาให้อีกอยู่ในนี้คือแบบโหเก่งอะใช้งานได้เลยอะเนี่ยมีมาให้ครบเลยครับพร้อมใช้งานดีงามมากๆ ทีนี้เราพูดถึงตัวหน้าจอของเขาไปแล้วว่าเป็น mini แอล อี ดี ใช่ไหมเดี๋ยวผมให้ดูดีกว่าว่าจอเขาสวยแค่ไหน ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยนะครับเป็นความละเอียดนะครับแล้วก็เป็น mini แอล อี ดี ซึ่งข้อดีของ mini แอล อี ดี คือมันจะแสดงเฉดสีดำกับสีสดอะได้มากกว่า ไอ พี เอส ทั่วๆไปมากๆ แล้วก็ค่าความสว่างของโน้ตบุ๊กทั่วๆไปเนี่ยครับจะไม่เกิน เก้าร้อย กัน ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย ก็คือสว่างมากนะครับใช้งานกลางแจ้งได้แบบชิลๆเลยนะครับกล้องนั้นอาจจะจับไม่ไหวนะ <laughs> กล้องพวกเราก็ไม่ได้โหดขนาดที่แบบจะมาจับจอ mini แอล อี ดี ได้แต่ว่าอยากให้เห็นว่าแบบคุณดู detail ดิเนี่ยนี่คือ detail ของของสีดำ detail ของสีฟ้า detail ของสีขาว ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กทั่วๆไปอะครับสีดำมันจะไม่ดำปืดๆเวลาเราหันขวาหันซ้ายหรือหันอะไรเงี้ยครับมันจะไม่ดำปืดๆนะอันนี้คือดำสนิทเลยครับดำมากนะครับแล้วก็สีสดสีสว่างมากๆนะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งของจอตัวนี้คือเขาเป็นจอแบบ anti-glare ครับเวลาเราโดนแสงอย่างเช่นเนี่ยไฟสตูดิโอหรือว่าไฟร้านกาแฟไฟคาเฟ่อะไรเงี้ยเขาจะไม่เป็นแบบหย่อมๆขึ้นมาเว้ยมันจะดูแล้วมันจะเนียนตามากเป็นพิเศษนะครับนี่ก็เป็นสายทำงานแล้วก็เล่นเกมที่บอกต้องการความสบายตานะตัวนี้ให้ได้นะครับอีกหนึ่งอันนะครับก็จะเป็นตัวลำโพงนะครับตัวนี้มีลำโพงคู่มาให้แล้วก็เป็น Audio by Harman ด้วยเสียงดีหรือเปล่าเดี๋ยวมาลองดูกันอ่ะให้ฟังเสียงกันสักนิดนึง
My love is gone, but I've been born.
ดังมาก ผมว่าน่าจะไม่สงสัยเรื่องลำโพงกันละ <laughs> ลำโพงคือดังมากนะครับ แล้วก็มิติเสียงกลางเสียงเบสเสียงแหลมอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้งาน Lenovo Legion ไนน์ ไอ นะครับ มีทั้งการใช้งานทั่วไปนะครับ มีทั้งการใช้งานระดับสูงมากๆ อย่างตัดต่อวิดีโอหรือจะเป็นการเล่นเกมนะครับ ซึ่งทุกการทดสอบของเราเนี่ยนะครับเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ คือน่าจะเป็นโน้ตบุ๊กที่สเปคแรงที่สุดเท่าที่พวกเราเคยเล่นมาแล้วในปีนี้นะครับ ทุกอย่างที่มันทำมาครับมันคือที่สุดแล้วจริงๆเท่าที่โน้ตบุ๊กมันจะให้ได้ และถ้าคุณได้ใช้งานเขาครบทุกอย่าง หรือต้องการโน้ตบุ๊กสักตัวหนึ่งที่มันแรงมากๆทำงานได้จริงมากๆเนี่ยนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆนะครับใครสนใจนะครับสามารถไปลองหาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับ Lenovo เป็นแบรนด์ที่หาซื้อง่ายแล้วก็ศูนย์ service เยอะมากๆนะครับขอบคุณ Lenovo ด้วยนะครับที่ส่ง Lenovo Legion ไนน์ ไอ ตัวนี้มาให้นะครับใครสนใจครับไปลองดูได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกไว้ได้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมตั้มลาไปก่อนสวัสดีซีวีดัตจุ๊บๆบ๊ายบาย